ผวาแก๊งเงินกู้บุกตบลูกจ้างร้านผัก แม่ค้ายันไม่เคยมีเรื่องกับใคร ร้อยตำรวจโทกฤษดา สวัสดิ์รำ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ศรีมหาโพธิ์ได้รับแจ้งว่ามีแม่ค้าภายในตลาดสดกองไทย ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ถูกตบหน้าโดยไม่ทราบสาเหตุ จึงรีบรุดไปตรวจสอบ จากการสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าตลาดกองไทย พบว่ามีรถเก๋งสีบรอนซ์ทอง หมายเลขทะเบียน 7165 หมวดอักษรและจังหวัดไม่แน่ชัด ขับมาจอดหน้าตลาด โดยมีชายรูปร่างผอมสูง สวมใส่กางเกงขายาว เสื้อยืดแขนสั้นสีขาว เป็นคนขับรถ ก่อนที่จะเปิดประตูรถลงมา และเปลี่ยนให้ชายที่สวมใส่กางเกงขาสามส่วน เสื้อยืดแขนสั้นสีดำ รูปร่างท้วม ที่นั่งข้างคนขับเป็นคนขับแทน ก่อนชายรูปร่างผอมจะเข้าไปตบแม่ค้า และรีบวิ่งขึ้นรถขับหนีออกไป นางสาวมิอายุ 20 ปี ลูกจ้างชาวเมียนมาที่ถูกทำร้ายกล่าวว่า ก่อนเกิดเหตุตนนั่งเด็ดพริกอยู่บริเวณกลางร้าน จากนั้นผู้ก่อเหตุได้เดินมาสะกิดตน พร้อมสอบถามว่าตนใช่คนชื่อหยกไปตบแม่เขาหรือไม่ ตนก็ตอบกลับไปว่าไม่ใช่ จากนั้นเขาก็ตบหน้าเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนขอยืนยันว่าตนไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน ด้านนางสาวปัทมาอายุ 27 ปี เจ้าของร้านคาดว่าน่าจะเป็นการมาตบผิดคน เพราะตนเองเพิ่งมาเซ้งร้านต่อจากแม่ค้าอีกคนได้ 3-4 เดือน เนื่องจากเจ้าของร้านคนเก่าไปกู้เงินมา ประจวบเหมาะกับลูกน้องของตนตัดผมสั้นคล้ายกับแม่ค้าคนเก่า เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น